อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา งาน Home Electric Mid Year Sale แปดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่เมกาบางนาและแฟชั่นไอซ์แลนด์ อนิสาคลินิก
อ่ากลับมาแล้วค่ะ เบรกสุดท้ายคุณซันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็จะพาไปกิน วันนี้จะกินไก่อย่างเดียวเลย
เหรอ
อืมเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นไก่
ไก่แล้ว
อันนี้ก็ไก่เหมือนกันค่ะ แต่เป็นไก่ย่างรมควันนะคะ จากร้านนี้ค่ะ Smoke Grill Yakitori ค่ะ ไปดูเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ กินฟินิตี้วันนี้นะคะนัทกำลังจะเดินทางไปร้านอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับจากแดนอาทิตย์อุทัยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเมนูในวันนี้จะทำให้รู้สึกเหมือนได้นั่งกินอาหารใต้ต้นซากุระเลยทีเดียวค่ะ
โอไฮโอ สวัสดีค่ะคุณผู้ช
おはようございます
มเราอยู่กันที่ร้านทงคตสึคาสั่งราเมนค่ะ
Yeah แล้วก็อยู่กับคุณต้นไม้ซัง
ต้นไม้ครับ
so โอ้สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตกใจตรงต้นไม้สั่ง
เบคเดสよろしくお願いしますお願いしますはい
เดส อันนี้คุยกันรู้เรื่องใช่ปะ
ฮะเอ้าคนคนญี่ปุ่นหรือ
คนไทยครับ
คนไทยโอ้ยเหมือนญี่ปุ่นมากเลย
คนไทย คือจริงๆที่คุณต้นไม้พยักหน้าไปเมื่อกี้คืองงว่าผลิตพูดอะไร โอเคปะ
โอเค
<laughs> แต่ว่าร้านนี้นี่บอกว่าโด่งดังมากๆที่นู่น
ใช่
แล้วแล้วมาที่นี่คือมีทั้งสองสาขา
ครับ บริษัทแม่ของเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกแฟรนไชส์ร้านอาหารนะครับ
ว้าว
อยู่ที่โอซาก้า
อ๋อ
ค่ะ
คือถ้าใครไปก็จะรู้จักบิคุริดองกี้ทำเกี่ยวกับแฮมเบอร์กแล้วก็มารุเกนราเมง
อ๋อ อืม ค่ะ
อ่าซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆแล้วก็แบบมีอายุ
ใช่ นานแล้วครับบริษัทเราอยู่ประมาณเกือบห้าสิบปีแล้ว
นานแล้ว อ่ะพิเศษแบบนี้วันนี้มีเมนูอะไรมาให้พวกเราได้ชิม
ครับ smoke ยากิโทริครับ
ฮะ
Smoke Yakitori
มันจะ burn มันจะไหม้อะไรแถวนี้ป่ะคะ
ครับ อ่าไม่ไม่
ไม่ไม่พูดอย่างนี้เราก็ไม่นึกภาพไม่ออกนะครับว่า smoke
ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลองดูของจริงแล้วกัน
ได้เลย
ครับ
ว้า
เอาละครับ
ว้าว
วขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
อาริกาโตโกไซมัสเมนูนี้เรียกว่า
ะ
smoke ยากิโทริครับ
smoke yakitori
นี่ไงคุณสโมคควันมาเลยจ้า
อื มแล้วความพิเศษมันต่างกับยากิโตริที่อื่นยังไงฮะ
ค่ะ
ก็ตัวนี้
เพราะว่าผมแอบได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
ใช่ฮะมีตัวเชื้อเพลิงที่มันทำให้เกิดควันขึ้นมาที่ต้องเป็นไก่ลมควันตัวเนี้ยฮะ
อือฮึ
ครับ
มันเป็นมาทำมาจากตัวเปลือกไม้ของต้นซากุระครับ
โอ้แล้วเปลือกซากุระช่วยอะไรยังไงบ้าง
ช่วยทำให้ไก่ที่ถูกลมควันด้วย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 เปลือกซากุระเนี่ยฮะมันจะหอมขึ้น
ค่ะ อุ้ยหอมจริงๆด้วย แตะแตะจมูกเลย
นอกจากนั้นยังมีเนี่ยครับเป็น
เป็นหอมญี่ปุ่นครับ
เขาเรียกว่า หอมญี่ปุ่นทำคู่ทานคู่กันอร่อย
ค่ะ
ทานคู่กันอร่อย
ทานคู่กันอร่อย อันนี้เหมือนเหมือนเป็นแบบออเดิร์ฟมะอารมณ์แบบเป็นออเดิร์ฟมะ
เป็นเป็น side menu เป็นออเดิร์ฟครับ
อ่าเรียกน้ำย่อยก่อนเลย ก่อนเราจะไปทานราเมนอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
ก็จริงๆแล้วบอกเลยว่าเป็นเมนูโปรดอันหนึ่งของผลิตเลยนะครับเพราะว่าชอบทานไก่เทริยากิอยู่แล้ว แล้วนี่มันก็มีต้นหอมญี่ปุ่นเอาไปย่าง ซึ่งไอ้ต้นหอมเวลาเอาไปย่างปุ๊บมันจะมีกลิ่นที่มันหอมขึ้นนะฮะแล้วมันทานได้ง่ายครับทานคู่กับไก่ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ ซอสของเขาอ่ะ ดีจริงๆ แต่เขาไม่ยอมเปิดเผย
จากตอนที่ยกมาเลยก็คือกลิ่นหอมที่พวยพุ่งขึ้นมาภายใต้ ตอนไก่ต่างๆที่เสียบเอาไว้ แล้วพอกัดไก่คำแรกค่ะ เราสัมผัสได้ถึงตัวซอสที่ละลายในปาก เหนอะหนะนิดหน่อย แต่รู้สึกว่ามัน มันเยี่ยมไปเลยอะแล้วยิ่งตัวซอสเขาหวานหวานอร่อยอร่อยเนาะบีบมะนาวฟับตัดเข้าไปอะ เฮ้ย โอซาก้าเดซึ รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องต้องมาลองเอง อื
อืม
ม
วันนี้ผลิตนี่รักคุณนัทเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ยพามาทานอาหารอร่อย
ทำไมอ่ะ
พามาทานเอ่อ
อืม
smoke ยากิโตริแบบที่แบบเป็นแบบ เหมือนต้นตำรับจากญี่ปุ่นเลยอ่ะผลิตไม่เคยทานที่ไหนที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเปลือก
เปลือกซากุระ
ต้นซากุระเอามา
อืม
burn นะมาทำให้มันมีกลิ่นหอม วันนี้เราสองคนต้องขอบคุณคุณต้นไม้มากๆเลยนะ
ค่
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ะ
สำหรับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เมนูสุดอร่อยอันนี้เลย
ขอบคุณครับ
สุดยอดเยี่ยมเลยนะคะ แต่ว่าคราวหน้าค่ะกินฟินิตี้จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอร่อยๆที่ไหน confirm ว่าอร่อยแล้วเจ๋งแน่นอนนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยยังเหลือตั้งสองไม้เดี๋ยวต้องไปแย่งกันก่อนนะคะกับผลิตค่ะไปลาไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือในใจนัทอะไม่มีอะไรเลยจะกินอย่างเดียวเออ
เออ เออเราได้ไปกินของดีทุกวัน
ใช่แล้วนางบอกอร่อยเนี่ยมันโออิชินางเรียกโอซาก้าอะไรสื่อๆอะไรสักอย่างนะ
เออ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 
แต่ว่าน่ากินมากมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารที่ทานง่าย
ใช่ อืม
คือมาปุ๊บกินไม้จบกินไม้จบนั่งคุยเล่นกันกับเพื่อนอย่างงี้ไปได้
ด
Smoke Grill ยากิโทรินะคะ
ี อื ม
จ้า
พูดถึง Smoke Grill ไปแล้วเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะมาเป็นแบบไทยแลนด์บ้างดีกว่า แต่คุณรู้ไหมคะว่าร้านที่จะพาไปในช่วง
อืม
Chicaholic วันนี้นะคะ สาวที่รักแฟชั่นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในร้านเสื้อผ้า เรียกได้ว่าตองอู
โอ
เป็น้หนึ่งในตองอูของสยามสแควร์มีมาอย่างช้านานเป็น
โอ้
สิบ ปีแล้วนะคะร้านนี้
โอ้โห
นี่ไงอยากรู้ว่าร้านอะไรนะคะ ไปเออ
ติดขัดเลยอะ
เกลียดอะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นยังไงนะคะ ไปดูในช่วง Chicaholic เลยดีกว่าค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
<laughs>
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่วง Chicaholic ค่ะ วันนี้นะคะก้อยจะพาสาวๆไปช็อปกับร้านที่ต้องบอกว่าสาวๆจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน เพราะว่าเขาอยู่คู่กับวงการแฟชั่นไทยมามากกว่า สิบสอง ปีแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นเสื้อผ้าสไตล์อินดี้ handmade ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆกับร้านนี้เลยค่ะแลนมีร้านนี้นะคะจะน่าสนใจขนาดไหนตามก้อยเข้าไปดูเลยค่ะ ร้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นที่รู้จักกันในวงการแฟชั่นไทย มาอย่างยาวนานกว่า สิบสอง ปี และเจ้าของร้านนะคะก็คือคุณมี่เนตรดาววัฒนศิมากรค่ะ ซึ่งเป็นทั้งเจ้าของแบรนด์และก็ดีไซเนอร์ผู้ออกแบบเสื้อผ้าของแบรนด์นี้ด้วยค่ะ ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ ตัวเองชอบเสื้อผ้าแนวลูกไม้กางเกงยีนส์ที่มีกลิ่นของความเป็นวินเทจเล็กก็ทำออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็น signature ของแบรนด์ค่ะ ที่เรียกได้ว่าลูกค้าจะได้ใส่เสื้อผ้าที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น และมีความเป็นแลนมี่ที่ทุกคนหลงรักค่ะ แบรนด์นี้เขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างสูง พอเริ่มต้นจากการที่คุณมี่เนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ เวลาดีไซน์อะไรออกมาเนี่ยนะคะก็เริ่มจากความชอบของตัวเอง ใส่อะไรแล้วสวยก็ถ่ายทอดออกมาค่ะ จนกลายมาเป็นงานหลักๆ หลายๆคอลเลกชันนะคะ อย่าง signature ของเขานะคะก็คืองานลูกไม้แล้วก็งานยีนส์ค่ะที่เห็นได้หลักๆเลยค่ะ แล้วก็คือเป็นเสื้อผ้าที่เน้นการสวมใส่ที่แบบใส่สบาย ใส่อันไหนใส่แล้วสวยก็ถ่ายทอดมาให้ลูกค้าได้ชมกันว่าใส่แบบนี้แล้วสวยลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชื่นชอบเพราะว่ามันมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับคอลเลกชันล่าสุดนะคะของ Lanmy นะคะเขาจะใช้ชื่อคอลเลกชันว่า Rise and Shine ค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะก็เกิดจากความตั้งใจของคุณมี่เนตรดาวเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่ว่าคอลเลกชันนี้นะคะเขาจะใส่กลิ่นอายของยุค เจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นเข้ามา ก็คือจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ในช่วงซัมเมอร์ก็จะมีทั้งลูกไม้ มีทั้งยีนส์รวมถึงโทนสีนะคะ ก็จะมีเหลือง ชมพู ส้มค่ะ ลายหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นลายลูกน้ำลายลูกไม้แล้วก็ดอกไม้นั่นเองค่ะ อย่างอันนี้ที่เห็นนะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะ signature หลักของแบรนด์นี้เลยค่ะ ส่วนลักษณะเฉพาะนะคะของแบรนด์อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ก็คืองานปักแล้วก็งาน paint ซึ่งก็อยู่ในคอลเลกชันนี้เหมือนกันนะคะ จะเห็นว่างาน paint ก็จะเป็น paint ลายดอกไม้ ซึ่งลายนี้นะคะได้พี่โอ่งกงพัดมา paint ให้ด้วยค่ะ และถ้าเกิดมองนะคะรอบๆร้านถึงการตกแต่งร้านนะคะกำแพงร้านเขาก็มีลาย paint เหมือนกัน ซึ่งลาย paint เนี่ยนะคะจะเป็นลายเดียวกับที่อยู่บนเสื้อตัวนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อให้สนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวก้อยจะนำเสนอเสื้อผ้าในสไตล์ของ Lanmy ให้ได้ดูกันเพื่อเป็น inspiration ในการแต่งตัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเสื้อผ้าสไตล์อินดี้ handmade ในแบบฉบับของแลนนี่นะคะ ซึ่งทุกชิ้นเกิดจากความใส่ใจจริง ๆ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมแบรนด์นี้นะคะ ถึงอยู่คู่กับวงการแฟชั่นมามากกว่า สิบสอง ปีแล้ว เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบสไตล์นี้นะคะ ก็มาช็อปตามก้อยกันได้ค่ะ และอย่างที่บอกไปทุกครั้งนะคะ ว่าเสื้อผ้าทุกสไตล์ไม่มีวันเอาแฟชั่นหมุนเวียนไปเดี๋ยวมันก็กลับมาค่ะ ครั้งหน้านะคะก้อยจะพาไปช็อปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เป็นยังไงล่ะคะ แฟชั่นแบบเฮ้ย
ดี
เจ็ดศูนย์ฮิปปี้
เก๋ๆนะ
เออ
นิดๆนะคะ
นี่ชอบพิธีกรเรามากเลยนะยิ้มเก่ง
ใช่ ใช่
คุณก้อย น้อง
เออ
หนอน่า
ก้อย
ไหนยิ้มสู้กับเขาสิ
รัก
เออ คุณผู้ชม เสื้อของเราค่ะ นี่อย่างที่บอกนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะว่าเป็นผ้าเนื้อดีนะคะ
อืม
ใส่แล้วหด เสื้อยืดที่ใส่แล้วหด
เอ
ไม่เท่าเดิมใจเท่า
อ
เท่า
เออคุณ
เดิม
เดิม
เองก็เป็นเจ้าของได้นะคะ
ค่ะ
คุณคุณดึงสิคุณ
นี่คุณกระชากกันขนาดนี้คุณจะแจกยังไงล่ะคะ
คุณเองก็เป็นเจ้าของ
คุณเองก็จะเป็นเจ้าของได้
ค่ะเพียงแค่
ไม่ใช่แค่ไซส์ที่จะหดเท่านั้น สีก็จะเยิ้มลงมา เฮ้ยจะดีมันของดีจริงๆ ไม่งั้นไม่แจก
เข้าไปร่วมตอบคำถามกันนะคะใน
เออ
Facebook ของเรานะคะ
เออ
Facebook สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV นะคะ
ค่ะ
ไปบอกวิธีการทำให้รักคุณยืนยาวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะแจกเสื้อยืดทั้งหมด สาม รางวัลนะคะ เข้าไปร่วมสนุกกันได้ใน Facebook ของรายการค่ะ
ค่ะตอบกันเข้ามาเยอะๆ
อืม
เรามีให้สามตัวนะจ๊ะ
ใช่
ค่ะ
วิธีไหนที่ทำให้ชีวิตคู่คุณยืนยาว ถามพี่ปอนดีกว่า
วิธีไหนล่ะคะ พูดคุยแล้วกัน
เออ
อืม
ต้องคุยมีเรื่องอะไร คืออย่าเก็บบางทีเรามีความรู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้นแหละแล้วก็เก็บเราอั้นไว้อั้นไว้
อืม
อ่านนาน
อืม
แล้วมันก็หายไป
อ่าน
แต่มันไม่ได้หายไปไหนนะ
อืม
มันหยอดกระปุก
ใช
หย่อดกระปุกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งกระปุกแตก
เออ เออ
นั่นแหละเป็นปัญหาดังนั้น อย่าให้มีสักเหรียญในกระปุก
จริง
มีอะไรพูดกันให้เคลียร์นะ
นี่
ค่ะ
คะตอนนี้ขอ
ค่ะ
อืม
แย่งเสื้อกันต่อนะคะ
ไว้
ไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดี
เจอกันพรุ่งนี้
วันนี้ลาไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปอนออกมา เดี๋ยวพี่